นี่นะครับเราพามาดูจุด
จุดยังถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เฮ้จุดพลุวันลอยกระทง
หมาตกใจ
นี่ เฮ้ยเอ้ยเอาเอา
จุดลูกนี้ที่แบงค์มา
อีกอีกนัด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 
นัดใหญ่
มานะครับ
อันนี้นัดใหญ่
อ่ะ พอดูดูดิดูดิมันคว่ำหรือลง
ครับ
หัวมันอะ
เฮ้ย
เออ นี่นะครับเราจะมาจุดพลุนี้ อันนี้รีบรีบวิ่งเลยนะพ่อ
แบงค์ดู
เอาแล้วโอ้ โหนัดใหญ่เอาดอกเล็กก่อนเพราะดอกเล็กหนุกกว่า เปิดไปฉายดิ
แบตหมด แม่อยู่ไหนตอนนี้
นี่ครับโฉมหน้าผู้จุดผู้จุด
แม่อยู่ไหนแบงค์
ไม่เผาอยู่เลยสวดอยู่เลยพระ
เหรอ เผาอยู่เลยวะ
เพิ่มแสงก่อน
เราไม่เห็นมีหางเลยเนี่ย
หื
หางหายไหน
หาอยู่ไหน ไปหาแกะนะจุดแล้วมันระเบิดทีเดียวนะ
เดี๋ยวไปนั่งบดฟันมา
อีก อีกนัดใหญ่อีกหลายนัดเลย
ดูสิ